ปับปับปับมุ่งหน้าสู่ เดี๋ยวดูว่าชื่อตรงนั้นว่าชื่ออะไรแต่แถวผมว่าในอาณาเขตของ ผมไม่แน่ใจว่าตำบลทุ่งคางโงกหรือ นะหรือเปล่า ติดเขตตรงนั้นเดี๋ยวไปดูตรงต้องไปกลางแผนที่ดูอีกที วันนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าเนี่ยถ้าเดินถ้าขับลงไปเรื่อยๆตามเส้นทางนี้นะครับไม่ได้เลี้ยวเนี่ยจะผ่าน เขานางหงส์ถ้าผมมองไม่ผิดนะครับ นั่นแหละเขานั่นแหละครับเขานางหงส์ นะครับวนแล้วไปลงทับปุดได้นะฮะทางก็ยังวิ่งได้อยู่นะครับแต่ก็กลางคืนไม่แนะนำมันเปลี่ยว นี่ถ้าเลี้ยวซ้าย วิ่งไประนองได้นะครับระนองตะกั่วป่าได้ตรงนี้โอ้ทำเป็นไฟสีแดงเป็นสามแยก มีไฟดีครับเมื่อก่อนไม่มีนะ ถ้ากลองไปฝั่งโน้นก็นะวิ่งไปขึ้นเขานางหงส์ได้ครับผม นี่ผมเลี้ยวซ้ายโอ้โหระนอง226กิโลตะกั่วป่า50กระป๋อง40ไปน้ำพุร้อนปลายผู้ดีกว่าไหม <laughs> ไม่มีน้ำมัน นะครับโอเคเดี๋ยวไปกลับวนแค่นี้พอ นะข้างหน้านี้ตรงพอพ้นสะพานไป ก็จะเป็นทางเข้าไปสองแพรกกับโซนของ ฝั่งนี้ยังมี อะไรอ่ะ น้ำตกสองแพรกโซนของการล่องแพอะไรต่างๆนะครับสนุกครับภูเขาข้างใน นะ บ้านพักที่ปรางช้างอะไรต่างๆเพียบ เนี่ยเลี้ยวขวาข้างหน้าเนี่ยกองรถที่เปิดไฟเลี้ยวแป๊บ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  เนี่ยเขาเปิดไฟเลี้ยวเข้าทางนี้อ๋อเขาไปทำกรรมดีนะไม่ทำตรงเขาไปทำที่กลับรถตรงโน้นมันก็ดี มันทำให้รถไม่พลุกพล่านไปกลับรถเอา สองแพรกเข้าไปทางในนี้ครับผมจะไปแถวทุ่งคางโงก นะถ้าจำไม่ผิด มุ่งหน้าไปข้างหน้านะครับ บริเวณนี้ก็อยู่ในหุบเขาทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าเป็นติดถนนใหญ่หน่อยมันก็ค่อนข้างที่จะ โอเคสายนี้ถ้าคุณมุ่งหน้าไปเรื่อยๆก็ไปทะลุตะกั่วป่าได้นะครับ50 กิโลเนี่ยฮะ ขับปองตะกั่วป่าได้สบายๆ หาที่นอนข้างทางผมมานอนบ่อย <laughs> ข้างทาง2 หรือ 3 รอบแล้วตรง ใกล้ๆทีนี้จะไปแนวของ ตรงนั้นน่าจะเรียกอะไรแล้วผมจำชื่อไม่ค่อยได้เป๊ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าสามารถที่จะนอนได้ไหม นะต้องไป ลื้นกันหน่อยนึง ว่าสามารถหรือไม่สามารถนะครับ พื้นที่บางพื้นที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยตาม ฤดูกาลตามยุคสมัย บางพื้นที่ต้นไม้เมื่อตอนไปครั้งเมื่อปีที่แล้วต้นไม้ยังเล็กผ่านมา1 ปี <laughs> ต้นไม้โตหญ้ารกอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมาะนะฮะ บางทีก็ปรับภูมิทัศน์ใหม่ผ่านไปปี2 ปีเราไม่ได้มากันตลอดเนี่ย ก็ หญ้าจะซึ่งรกทุ่มหัวมันไม่น่าชิวๆเหมือนเมื่อก่อน แล้วพื้นที่เป็นพื้นที่สาธารณะนะที่ผมนอน ความปลอดภัยต้องดูแลตัวเองนะครับ โดยทั่วไปความปลอดภัยส่วนใหญ่มันก็ไม่ ได้พูดกันจริงๆมันก็ไม่มีนะครับ ไม่มีหมายความว่า มันไม่ได้เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับเราอาจจะเป็นคนแปลกหน้าไปอยู่ในบริเวณนั้นอาจจะมีคนสงสัยอยู่มาทำอะไรแถวนี้มานอนอะไรแถวนี้อะไรเงี้ยแต่มันก็ทำได้ นี่ตรงนี้มันกอดหญ้ารกนะเขาขายที่ดินแล้วเนี่ยมีการมาถางแล้วหญ้าขึ้นรก บึงน้ำใหญ่นะ เช้าๆบางวันอากาศดีๆมันก็อาจจะมีหมอกนะช่วงนี้ ติดหน้าเย็นๆอยู่นะครับน่าจะมีหมอกแต่ว่า ยังไม่เข้าไปลึกนะบางทีผมอยากเข้าในโซนลึกๆหน่อยแต่ว่าผมไม่เคยเข้าไปไง แล้วก็ไม่เคยไปสำรวจบางทีนะผมวิ่งขับผ่านเสีย เรื่องของสัญญาณด้วยบางทีถ้าเข้าไปไม่มีสัญญาณเลยผมไม่นอนนะฮะ ผมเป็นสายติดโซเชียลเรื่องของ การ์ตูนเรื่องของหนังอะไรนี้ไม่มันบางทีก็นอนกลางคืนก่อนนอนเนี่ยได้ดูนะอาบน้ำดีนะเข้าแล้วได้นอน มันมีความฟินมีความรู้สึกว่าโอเคมีความสุข การท่องเที่ยวของผมมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเองถ้าเกิดว่า มันฮีลใจมีความสุขมันสามารถที่จะอยู่ได้ ผมว่าทุกคนจะเป็นอย่างนั้นแหละถ้าเกิดว่าไปแล้วตรงนั้น ไม่ตอบโจทย์อะไรเพื่อนๆนึกออกไหม มันก่อ คุณไม่สนุกอ่ะคุณไม่ชอบอ่ะ จบครับ มันจะไปต่อได้ไงล่ะ ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยเนี่ยทุกครั้งผมมานอนนี้ ถามว่าตรงนี้ยังนอนได้ไหมยังนอนได้นะ นี่ยังนอนได้ผมจอดแต่ว่าเนี่ยต้นไม้ก็เริ่มรกแล้วมีคนมาสร้าง อะไรล่ะ เพิงพักเพิงอะไรละ มันเป็นข้างถนนนะครับไม่ใช่เป็นที่บางทีเนี่ยคนที่อยู่เขาก็จับจองกันไป นี่ฝั่งนี้แนว บึงน้ำถ้ามีที่จอดรถสบายๆมันก็ฟินนะครับผม ก็เหมือนทุกที่ที่ผมไปเที่ยวแหละเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมไปนอนข้างทางโน่นนี่นั่น เหมือนกันทุกที่ครับผมทำความคุ้นชินว่า เรามานอนนอกบ้านที่ไม่ใช่ในบ้านที่เรา นอนกันอ่ะ คือนอนได้ไหม บอกด้วยความเป็นจริงมันนอนได้ทั้งนั้นแหละ แต่ต้องดูด้วยว่าบริเวณนั้นๆมันสุ่มเสี่ยงไหม ส่วนใหญ่ที่ไปนอนเนี่ยดูแล้วมันไม่สุ่มเสี่ยง คือไม่มีคนมารบกวนเราอะนะฮะ เราก็ไม่ได้ไปรบกวนเขาก็ถือว่า ไปกันได้ เราไม่รบกวนเขาเขาไม่รบกวนเรา และเราชอบไปกันได้ แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อเขาไม่เสี่ยงต่อเราอะไรเงี้ย ผมก็จะเน้นพื้นที่ที่เป็นสาธารณะชุมชน หมายความว่าใครก็มาจอดแวะได้แหละ คือคุณขับรถมาเหนื่อยๆคุณตรงนี้คุณอยากง่วงอ่ะง่วงแล้วอยากนอนอ่ะแต่ก็จอดเนี่ยถ้าเป็นหน้าบ้านเขาต้องขออนุญาตหน่อยแต่ว่าพื้นที่สาธารณะนี่ก็โอเคครับผม ตรงนี้กระทะทองไหมแต่ถ้ากระทะทองเนี่ยฮะ มันจะมีคลองอยู่ <coughs> ไม่ได้เข้าไปนั่นในรีสอร์ทเขานะฮะตรงนี้มีน้ำตกนะคือเข้าไปในสนามกอล์ฟเป็นน้ำตก ผมว่าแถวๆนี้แหละที่ผมอยากจะใคร่นอน มันเคยเป็น อะไรอะตำบลทุ่งคาโงกครับ เคยเป็นชุมชน เป็นตลาดเคยเป็นนะฮะเคยเป็น เดี๋ยวขอลองไปดู ลานธรรมครับนี่ เขาเขียนว่าลานธรรมเป็นลานชุมชน อ๋อบางกันเนี่ยลานธรรมบางกันยินดีต้อนรับถามว่ามาจอดนอนในเขตเนี้ยนอนได้นะ น้ำน้อยนะฮะโอ้ยน้ำยังใช้ได้อยู่เลย นี่ ต่างลงเล่นน้ำได้สบายเลย จะจอดตรงนี้ก็จอดได้ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตรงไหนจะดี น้ำนี่น่าจะไหลไปลงคลองพังงานะฝั่งโน้นเดี๋ยวไปดูฝั่งทาง ฟินไปเรื่อยเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนิดนึง นี่มันก่อนผมก็มาจอดตรงนี้ นะผมมาจอดที่ศาลาเนี่ย ลาดชายคลองบางกัน ยังเปิดอยู่หรือเปล่าไม่เปิดแล้วใช่ไหมเนี่ยมันวายไปแล้วนะเพราะว่า ร้านค้าก็ล็อกล้างแล้วหรือมันยังมีอยู่นะตลาดบางกันเนี่ย ไม่มีแล้วนะ ไอ้คลองยังเล่นน้ำได้นะครับเนี่ย มีควายอยู่ ชุมชนบางกันครับผม มานอนตรงน้ำตกสักหน่อยไหม <laughs> เหมือนตลาดหลายตลาดบางตลาดก็ขายของได้ดีก็จะอยู่ได้ บางตลาดขายของไม่ได้ก็ ซบเซากันไปนะครับ ชุมชนของหมู่บ้านครับผม เนี่ยตรงนี้เหมาะเลย โอเค โอ้ย ล็อกขึ้นไป ยกขึ้นไป นั่งกินท้ายรถปูที่นอน ปลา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  โฮโช จัดการได้ก่อนครับ อะไรที่ทำได้ <laughs> บางที่ก็ถามว่าเอาสะดวกนะฮะเอาสะดวก สะดวกขึ้นลงเข้าออกอะไรประมาณนี้ บางอย่างไม่ใช้ก็ไม่ใช้นะ เพราะว่าใกล้มืดแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ 5:40 ล็อกเบรกดึงเบรกมืออย่างดี เดี๋ยวผมหาอะไรมาค้ำล้อหน่อย บริเวณที่ส่วนมากเป็นบริเวณที่เป็นโซนสาธารณะนะครับท่านเบื้องต้นบอกก่อนว่าเป็นโซนสาธารณะ มันสามารถที่จะ จอดนอนได้นะครับ เป็นพื้นที่ ทั่วไปของหมู่บ้าน นะครับที่ ในระดับ ความเป็นจริงหนึ่งคือ ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย นะคุยกันก่อน ถ้าที่ไม่ปลอดภัยผมก็ไม่อยู่เหมือนกัน ถึงขนาดนั้นนอกจากว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปิด ก็ต้องขออนุญาตแต่ถ้าเป็นที่ชุมชนที่เขาเปิดโล่ง โดยภาพรวมทั่วไปนะ ผมว่าสามารถ เอาความเห็นส่วนตัวก่อนสามารถที่จะมาจอดนอนได้เพราะว่ามันเป็นที่ชุมชน คุณมานั่งจอดรถพักรถหรือจะนอนเนี่ยมันสามารถทำได้ ในพื้นที่ที่มันเปิดโล่งนะแต่พื้นที่ปิดบางทีพื้นที่วัดพื้นที่อะไรที่เขาปิดบางทีถ้าไม่ขออนุญาตมันก็ น่าเกลียดถามว่าพื้นที่ตรงนี้ ผมดูถือว่าเป็นพื้นที่ที่เขาเปิดโล่งสามารถ เนี่ยก็นะผมจะขอนอนที่นี่ทักคืนนะครับเงี้ยก็ได้มันไม่มีเจ้าของแบบ เฝ้ารักษาการแต่ถ้ามีเจ้าของผมก็มาสอบถามก็ก่อนนะเอาจริงก่อนนะถ้ามีเจ้าของนั่งอยู่แล้วมี ผมก็จะสอบถามว่าเนี่ยเป็นที่ออกกำลังกายอย่างเงี้ย มันเหมือนกับที่ชุมชนที่เขาออกกำลังกายได้แหละ <sighs> อากาศฟินครับเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันสักหน่อยนะครับเราเดินแล้วมัน ไม่เจ็บเท้ามากกับ เป็นหินเป็นอะไรเราเดิน คือถ้ามันกันหนามกันตะปูไม่ได้นะท่านนะ บอกก่อนแต่มันมีข้อดีคือ ถ้าเป็นรองเท้าแตะมันจะปวดเท้าผ้าใบมันก็จะเปียกแล้วมันก็ ดูแลยากเป็นรองเท้ายางเนี่ย สำหรับลุย ลุยอย่างนี้ โอ้ย ควายควายควาย มันเป็นน้ำ นี่มันทางลงควายนะเนี่ย ควายลงตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมลองพิสูจน์นะครับผม ว่ามันเป็นยังไง โอ้พื้นข้างล่าง ฝั่งนี้เป็นน้ำเหมือนกับน้ำ เรียกไงดีฮะน้ำเป็นทรายอะนะครับน้ำเป็นทราย โอ้ย เย็นดีครับผม ตรงใต้สะพานเนี่ยส่วนนี้ก็น่าจะลึกอยู่ประมาณหัวเข่าเองนะ ฮะน้ำข้างล่างก็ น้ำฝั่งนี้ไม่มีปลาเลยนะท่านนะ ปลาไม่มี และข้างล่างค่อนข้างจะลึก ก็มีการที่จะดูแลเป็น เดินข้ามสะพานไปได้เลย ถามว่าน้ำน่าเล่นไหมมันเล่นได้นะครับ แต่มันน่าเล่นไหม คำพูดตามกองน้ำเป็นน้ำเหมือนกับน้ำแบบน้ำตกแบบน้ำสนิมอะเพื่อนๆนะครับแล้วก็พื้นที่ ไม่ได้ลึกนะครับ ลุยน้ำก็ไปก็ ระดับหัวเข่านะใต้สะพาน มีควายด้วยหมายความว่าควายเดินผ่านงูเดินผ่านแถวเนี้ย กลิ่น มีกลิ่นขี้ควายด้วยอ่ะ <laughs> รองเท้านี้มีข้อดีเนี่ยมันเดินลุยได้ บางทีก็ถามว่าอยากจะเล่นไหมบางทีพื้นที่มันอะ มันก็ แช่ได้ผมเคยมาแช่นะฮะเคยมาแช่ครั้งนึง เด็กๆเล่นน้ำได้เลยนะมันมีแบบน้ำมัน น้ำไหลดีนะฮะ ถามว่าสกปรกไหม มันก็ไม่ได้สกปรกนะเพื่อนๆนะ มันมีตะไคร่น้ำแล้วก็น้ำไหลอยู่ดีไหลดีไหลดี ลึกก็น่าจะประมาณสะเอวแหละ นี่เป็นข้อดีของ รองเท้ายางครับมันใส่แล้วมันโอเค ตรงนี้เหมือนกับเป็นธารตักน้ำเล็กๆอุ๊ย โอ้ย โอเค โอ้มีปลาด้วย มีปลาด้วยมีปลาด้วย ด้านล่างกับด้านบนนี่ด้านบนน่าแช่กว่าเนี่ยตรงนี้โอเค ถือว่าในระดับหนึ่ง นะด้านบนน่าเล่นครับด้านล่างโน้นเป็น มันเป็นเหมือนฐานน้ำมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ด้านบนนี้โอเค โอเคเลยแหละ น้ำไม่ได้เยอะนะช่วงนี้นะแต่มีน้ำอยู่ เอาละ น้ำเป็นน้ำตกที่ไหลมาสะสมเลยนะแล้วก็ ถามว่าจะชิลได้ไหม บรรยากาศช่วงเย็นๆผมถือว่าโอเค กังวลใจขึ้นมานางไม่รู้ว่าทำพวงกุญแจหายไปหนึ่งชุดหรือเปล่า เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ปลดหรือผมปลดแล้ว ผมว่าผมไม่ได้ปลดทีนะน่าจะหล่นไปแล้วล่ะไม่เป็นไรฮะยังเหลืออีกชุดนะ ไป เชียร์น้ำก่อน เดี๋ยวไปล้างตัวอีกทีหนึ่งด้วยน้ำของเรา น่าเล่นน้ำไหมณปัจจุบัน เด็กๆพามาผมว่าโอเคนะครับ มันน้ำตื้นๆอยู่เดี๋ยวดูคร่าวๆบรรยากาศ นอนดูรถวิ่งผ่าน <laughs> ฮ่า ไอ้จุ้ย เฮ้ย เอาจริง ชิลดีครับ <laughs> มาร้อนๆนะ แล้วก็ <laughs> เบ็ดจะหมด เดี๋ยวไปชาร์จไว้ครับเดี๋ยวชาร์จเดี๋ยวน่าจะถ่ายตอน ผมเล่นน้ำนานไม่ได้ผมเปิดรถทิ้งไว้ผมกะว่าลงตรงนั้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้น <laughs> แต่ข้างหน้ามันไม่น่าเล่นสู้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้น้ำ ชุ่มฉ่ำกว่าครับ เย็นฉ่ำกว่า เดี๋ยวไปอาบน้ำที่เราเตรียมมาอีกทีนึง เย็นดี ถึงไม่ได้มากมายแต่ก็ ฉ่ำดีนะ เอากันจริงๆ เราคุยกันแบบเดี๋ยวคุยเผื่อเบ็ดจะหมด คนอายุเยอะแล้วส่วนใหญ่ถ้าคุณไม่ชอบการท่องเที่ยวจริงๆไม่ชอบ อะไรสไตล์นี้จริงๆอ่ะคุณไม่ทำแล้วล่ะ มันเป็นวัยที่เขาชอบทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็ส่วนมากก็จะเด็กๆชอบวัยรุ่นก็ยังพอโอเคแต่วัยรุ่นก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าคุณเป็นสายท่องเที่ยวที่ ผมบอกว่าที่รักการท่องเที่ยวจริงๆอ่ะ มันได้หมด เพราะว่าแนวที่คุณทำอ่ะเป็นแนวที่คุณชอบ เหมือนผมไม่ถามว่าเนี่ย ผมชอบอ่ะ ยิ่งไม่พลุกพล่านอย่างงี้นะ คลองบางกันครับ เราบอกว่าเป็นคลองบางกันเลยตรงนี้ ช่วงเย็นๆมานอนเล่นน้ำหาของมากินหารถนอน ก็หาที่นอนเนี่ยหาที่เล่นน้ำหาที่นอนเนี่ย บรรยากาศของชาวบ้านหมู่บ้านทั่วไปนะครับ ชุมชนที่ก็อยู่กันปกติ เขาไปทำงานกลับมาจากโรงเรียนโน่นนี่นั่นของเขาไปเนี่ยตรงนี้เป็นร้านผมไม่แน่ใจเป็นร้านค้าไหม นะครับมีโต๊ะผมไม่แน่ใจเป็นร้านค้าไหมน่าจะเป็นร้านค้าอยู่ครับ นะเรียงขายอยู่ไหม วาลาโฮ แช่น้ำให้ฉ่ำปอด เมื่อคุณเย็นได้สบายเต็มที่ แล้วก็ค่อย ไปล้างตัวเดี๋ยวไปล้างตัวอีกรอบหนึ่ง ส่วนใหญ่อาบน้ำคลองหรืออาบน้ำตกทุกครั้ง เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ล้างตัวล้างอะไรสักครั้งก่อนนอนไม่นั้น บอกตามกองมันมีความ <laughs> ใครเยอะคันตัวได้ถ้าเกิดว่าไม่ไปล้างด้วยน้ำสะอาดที่เราเตรียมมาน้ำผมก็เป็นน้ำประปาที่เตรียมจากปั๊มทั่วไปนะผมก็ใส่มาก่อนแล้วก่อนหน้า นี่ฮะเป็นความสุขของผมที่ถ้าอยากออกไปได้ก็ ส่วนใหญ่จะออกไปชิลแบบสไตล์อย่างนี้ เรื่อยๆไปเรื่อย สัมผัสวิถีชุมชนซื้อของกินตามร้าน ถ้ามันมีตรงนั้นบรรยากาศที่ ปลอดภัย ในระดับที่ตัวเอง จัดการได้ก็โอเค แต่ถ้าของโซนไหนที่มันเป็นโซนในปกติแล้วไม่มีปัญหานะครับเนี่ย โอ้ย ฟินแล้วผมอะ